หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชายทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติอิตาลีไป 0-3 เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 4 ที่อารีนาอามีกรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจบเกมโค้ชด่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่าต้องยอมรับว่าอิตาลีชุดนี้แข็งแกร่งมากๆและเขาก็จัดชุดที่ดีที่สุดมาเล่นกับเราเลยสมบูรณ์ที่สุดของเขาแล้วส่วนทีมเราพอเล่นไปกระบวนการต่างๆเล่นได้พอสมควร ทำให้เกมโต้กลับของเขามาทำให้เรามีปัญหาเยอะเราไม่สามารถเอาอยู่เลยก็ต้องนำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไปทั้งในเรื่องของร่างกายและทักษะในกระบวนการที่มันจะต้องนำไปใช้จริงๆ ภาพรวมทั้ง3สนามถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจของทีม ส่วนเรื่องฟอร์มการเล่นก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของความแข็งแรงเรามีเวลาเตรียมตัวน้อยไปนิดนึงในเรื่องการเตรียมร่างกายแต่เรื่องของวิธีการเล่นเรื่องของคอนเซปต์การเล่นผมคิดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสามารถพัฒนาไปต่อสู่ชิงแชมป์โลกได้ครับ ถ้าเราได้เข้ารอบ 8 ทีมเนชั่นลีกครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราจะได้เจอกับทีมที่มีศักยภาพที่สูงและพยายามนำเรื่ององค์ของกระบวนการเล่นที่เราใช้มา 3 สนามไปเล่นกับเขาดูแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเด็กๆจะให้ได้เรียนรู้กับเกมระดับใหญ่ก็ต้องมารอลุ้นว่าเราจะเข้ารอบหรือเปล่าครับ ทั้งนี้ทีมชาติไทยยังมีลุ้นเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยต้องรอลุ้นผลการแข่งขันของคู่ระหว่างสหรัฐอเมริกาที่จะพบกับเยอรมนีในค่ำคืนนี้เวลา 3 นาฬิกา